ค่ะต่อมานะคะจะเป็นลายพับผ้าขนหนูเป็นแบบที่สี่นะคะซึ่งลายนี้จะเรียกว่าลายดอกบัวค่ะลายดอกบัวนี้จะแตกต่างจากลายสับปะรดแล้วก็ลายเทียมโดยที่ว่าจะมีผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะที่เรียกว่าผ้าเช็ดตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งผืนนะคะแล้วก็จะมีผ้าขนหนูนะคะซึ่งคราวที่แล้วนั้นเนี่ยจะเป็นผ้าเช็ดหน้าแต่เปลี่ยนจากผ้าเช็ดหน้ามาเป็นผ้าเช็ดผมนะคะแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีสองผืนด้วยกันโดยสองผืนนี้นะคะโดยที่เราจะมาเริ่มพับผืนแรกก่อนซึ่งเป็นผ้าผ้าเช็ดผมนะคะโดยที่ผ้าเช็ดผมนะคะเราจะทำเป็นเกสรดอกบัวนะคะเราจะเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการพับนะคะคือว่าเราจะต้อง ทำการนะคะคลี่ผ้าออกมาให้เป็นเต็มผืนก่อนนะคะจากนั้นแล้วนะคะดำเนินการพับผ้าทบนะคะให้มาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเมื่อทำการพับผ้าทบเป็นครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วตรงมุมด้านล่างนะคะขวามือนะคะ พับทบไปให้เป็นสามเหลี่ยมพับทบไปตรงที่เป็นยอดมุมด้านบนนะคะก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมจากนั้นแล้วดำเนินการพับอีกจำนวนสองนิ้วประมาณสองนิ้วนะคะพับขึ้นไปนะคะเมื่อพับขึ้นไปปุ๊บเราทำการรีดผ้านะคะ แล้วก็ดำเนินการพลิกผ้ากลับนะคะพอพลิกผ้ากลับปุ๊บเราก็ม้วนผ้าจากด้านขวามือเรานะคะม้วนนะคะอันนี้ม้วนให้ให้แน่นนะคะม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปนะคะม้วนผ้าไปนะคะจนกระทั่งมาถึง จุดนะคะทางด้านมุมซ้ายเราจะเห็นได้ว่าจะมีปลายผ้าอยู่ซึ่งปลายผ้าตรงนี้เราก็ดำเนินการพับเก็บนะคะพับเก็บผ้าเลยเรียกว่าการซ่อนผ้านั่นเองเพื่อความสวยงามของรูปแบบนะคะเราจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นแล้วนะคะเราจะทำการที่จะเราจะเห็นยอดมุมทั้งหมดตรงนี้นะคะดำเนินการ กดลงไปนะคะกดลงไปเลยนะคะดำเนินการกดลงไปแล้วก็ ดึงออกมานะคะดึงออกมาดึงให้แน่นดึงให้สุดนะคะตรงจุดนี้ดึงให้สุดไปเลยนะคะดึงให้สุดปุ๊บก็ทำการตกแต่งนี่เรียกว่าเกสรดอกบัวนะคะดึงให้สุดแล้วก็ดึงตรงนี้นะคะดึงตัวเกสรที่มีลักษณะสามชั้นนะคะตรงจุดนี้นะคะดึงให้สุดนะคะแล้วก็ดึงจัดตกแต่งให้สวยงามก็จะเป็นลักษณะเกสรดอกบัวค่ะตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะเมื่อเราทำเกสรดอกบัวเสร็จแล้วค่ะคราวนี้เราจะพับดอกบัวโดยทำการเหมือนเดิมนะคะทำการปูผ้านะคะออกมาให้เต็มผืนก่อนนะคะดำเนินการปูผ้าออกมาให้เต็มผืนจากนั้นแล้วพับผ้านะคะทบมาครึ่งหนึ่งเช่นเดิมนะคะตรงจุดนี้นะคะเราพับผ้าทบขึ้นมาแล้วก็วางลงพอวางลงเสร็จปุ๊บ จะเห็นได้ว่าเป็นผ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็ดำเนินการ ที่จะจับมุมทั้งสี่มุมนี้พับลงไปให้อยู่กึ่งกลางให้เป็นสามเหลี่ยมทั้งสี่มุมนะคะตรงนี้นะคะนี่คือครั้งที่หนึ่งนะคะที่พับไปนะคะตรงนี้ต่อมาครั้งที่สองทำเช่นเดิมนะคะพับทบลงมาอีกค่ะ นะคะเป็นเป็นมุมเหมือนกันนะคะเป็นครั้งที่สองนะคะตรงจุดนี้จับมุมให้สวยงามนะคะพยายามที่จะจับมุมตรงนี้ให้มันแหลมนะคะให้เป็นปลายแหลมเพื่อที่ ตัวดอกบัวเวลาที่พับออกมาแล้วเนี่ยจะมีความงดงามนะคะตรงนี้พับนะคะโดยที่ตัวมือด้านซ้ายค่ะต้องพยายามที่จะจับมุมปลายผ้าให้อยู่นะคะตรงนี้นะคะพับให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการกดผ้าเบาๆนะคะเพื่อที่จะพลิกผ้ากลับนะคะมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำการพับผ้านะคะเก็บมุมอีกทั้งสี่มุมเช่นเดิมนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะพับไปนะคะ พับไปทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็จัดตกแต่งให้สวยงามเช่นเดิมก็คือว่าพยายามให้มุมตรงปลายยอดตรงนี้ค่ะให้มันมีความแหลมนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ทำการดึงกลีบของดอกบัวขึ้นมานะคะค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาทีละกลีบนะคะดึงออกมาทั้งหมดสี่นะคะสี่มุมเลยนะคะค่อยๆดึงออกมาค่ะ แล้วก็พยายามจับตรงกลางไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้หลุดค่ะพยายามจับไว้นะคะดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็พยายามจับตกแต่งให้สวยงามให้เป็นลักษณะรูป เป็นวงรีนะคะตรงจุดนี้นะคะแล้วก็จากนั้นแล้วนะคะให้นำกลีบ เกสรดอกบัวนะคะวางตรงกึ่งกลางสับหว่างกันนะคะวางออกไปก็จะเป็นลักษณะของดอกบัวค่ะ